อัปเดตราคายางล่าสุดประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นจากเมื่อวันวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก จะปรับตัวขึ้นกี่บาทก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ เมื่อเทียบกับเมื่อวานราคาปรับตัวขึ้นอยู่ที่ อ่า ยี่สิบ สตางค์เนาะ เมื่อวานราคาอยู่ที่ สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถัดมาเรามาเช็คที่ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคายางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบบาทสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย